สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ วันนี้คุณผู้ชมครับ ใครชอบเล่น Facebook Instagram IG ดูวันนี้ให้ดีคุณผู้ชมครับ เพราะว่าข้อดีของเทคโนโลยีก็คือ คิดอะไรอยากจะเขียนอะไรเขียนได้เลยอิสระเต็มร้อย แต่บางครั้งการมีอิสระการที่อยากจะเขียนอะไรก็เขียนก็อาจจะเป็นดาบสองคมอาจจะมาทิ่มแทงตัวเอง ให้ตายก่อนวัยอันควรก็เป็นไปได้ คำง่ายๆคุณผู้ชมครับ งองแงงฮะ งองแงงทำให้บุคคลทรงอิทธิพลเด้ง ต้องลาออก เพราะคำนี้ฉะนั้นศัพท์ต้องห้ามงองแงงงงงิงฟรุงฟริง เรื่องเกิดขึ้นงี้เอียนพอลเตอร์นักกอล์ฟอังกฤษนะครับคนที่ชอบใส่กางเกงสีสันเนี่ยแหละได้ออกหนังสือชื่อ No Limits My Autobiography หรือว่าจัดเต็มทุกเรื่องในชีวิตผมไม่มีกักในหนังสือเนี่ยเอียนได้วิจารณ์ทางด้านของนิกฟาวโดซึ่งเป็นตำนานวงการกอล์ฟว่าโอ้ยเก่งตอนเป็นนักกอล์ฟอะแต่พอมาเป็นผู้นำเนี่ยไม่มีบารมีเพราะว่าในช่วงที่มีการแข่งขันกอล์ฟชิงแชมป์โลกระหว่างทีมอเมริกันกับทีมยุโรปเนี่ยนะครับฟาวโดเนี่ยเป็นกัปตันของทีมยุโรป ซึ่งเอียนพอลเตอร์กับฟาวโดก็อยู่ทีมเดียวกันแหละครับพอลเตอร์ก็เป็นผู้เล่นส่วนฟาวโดนี่เป็นตำนานก็เป็นกัปตันทีมแต่สิ่งที่ทำให้พอลเตอร์ไม่ happy ก็คือฟาวโดซึ่งเป็นกัปตันทีมได้พูดถึงลูกทีมคนหนึ่งประมาณว่า แกนี่มันไร้ประโยชน์จริงๆมีอยู่ในทีมไม่เห็นช่วยอะไรเลยเอียนก็เลยเขียนลงในหนังสือว่าเฮ้ยฟาวโดคุณเป็นกัปตันทีมนะแทนที่จะให้กำลังใจกลับมาด่าลูกทีม ใครกันแน่ไม่ได้เรื่องผู้เล่นหรือกัปตัน บังเอิญคุณผู้ชมครับท่านประธานสมาคมกอล์ฟอาชีพของอเมริกาเท็ดบิชอปซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยครับตัวเองเนี่ยเป็นอเมริกันเห็นคอมเมนต์ของคนอังกฤษซัดกันแต่ตัวเองก็ดันโพสต์ลงใน Facebook ว่า นักกีฬาไม่ควรวิจารณ์คนที่เก่งกว่าตัวเองนะเอียนโพลเตอร์คุณเขียนถึงกัปตันคุณแบบนี้ได้ไงให้ตายเหอะคุณอะไรเนี่ยงองแงงร้องงองแงเหมือนเด็กผู้หญิงเลยไม่เอานะ เท่านั้นแหละฮะคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องฮะเพราะการที่ผู้ใหญ่ของวงการโพสต์แบบนี้หลายคนบอกว่านี่เป็นการดูถูกผู้หญิงนะฮะเหมือนเป็นการดูถูกว่าผู้หญิงนี่ขี้แงไร้เหตุผลสมองเด็กซึ่งคุณผู้ชมครับบอร์ดบริหารสมาคมกอล์ฟอเมริกานี่รับไม่ได้ฮะสุดท้ายคำว่างองแงงเหมือนเด็กผู้หญิงขี้แงเนี่ยนะฮะทำให้เท็ดโดนโหวตออกจากตำแหน่งประธานสมาคมกอล์ฟอาชีพของอเมริกานี่แหละนะที่เขาบอกกันว่าให้คิดก่อนพูดคิดก่อนโพสต์ไม่อย่างนั้นคนที่จะเดือดร้อน ไม่ใช่ใครนะ ตัวเอง งองแงง งานเข้าพรุ่งนี้กลับมาพบกันเวลาเดิมทุกจันทร์ถึงศุกร์ 16:45 น.ช็อตเด็ดกีฬา
แชมป์จัดไป